สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับ longboeng Channel สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ในการระลึกชาติของท่าน หลวงปู่ชอบ ฐานสโม เป็นศิษย์เอกที่เลิศในทางอภิญญา ของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ บุรพาจารย์ของพระเถระทั้งหลายในปัจจุบัน สำหรับองค์ท่านเอง ท่านไม่ได้ระลึกชาติได้มากมายอะไร เท่าที่ระลึกชาติได้ ท่านไม่เคยเป็นกษัตริย์ มักจะเป็นคนตกทุกข์ได้ยากเสียมากกว่า หลวงปู่ชอบได้ช่วยสร้างพระธาตุพนม ในสมัยพระมหากัสสปะเถระเจ้า หลวงปู่ชอบเคยเป็นสามเณรน้อย ลูกศิษย์ของพระมหาเถระกัสสปะ ท่านเล่าว่าท่านเคยมาช่วยสร้างพระธาตุพนมด้วย ในสมัยพระมหากัสสปะเถระเจ้า พระธาตุพนมนี้สร้างขึ้นก่อนพระปฐมเจดีย์ ต่อมาในอีกชาติหนึ่ง ท่านเกิดเป็นพ่อค้าขายผ้าชาติลาว ออกเดินทางมากับพ่อเซียงหมุน คืออุปัฏฐากคนหนึ่งในชาตินี้ ข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งไทย มาทำทานผ้าขาว 1 วา และเงิน 50 สตังค์ บูชาถวายพระธาตุพนม พร้อมทั้งอธิษฐานขอให้ได้พ้นทุกข์ เมื่อท่านมาเกิดในชาตินี้ ท่านจึงได้บวชปฏิบัติธรรมจนได้พ้นทุกข์ สมดังคำอธิษฐานไว้ หลวงปู่ชอบเคยเกิดเป็นทหารพม่า ในอีกชาติหนึ่ง ท่านเคยเป็นคนยางอยู่ในป่า เคยเกิดเป็นทหารพม่ารบกับไทย แต่ยังไม่ทันได้ฆ่าคนไทยก็ตายเสียก่อน เคยเกิดอยู่ที่เมืองปัน ประเทศพม่า ชาตินี้ท่านก็ได้กลับไปดูบ้านเกิดในชาติก่อนที่เมืองปันด้วย ท่านเคยเป็นทหารไปหลบภัยที่ถ้ำกระเชียงใหม่ และได้ตายเพราะอดข้าวอยู่ที่นั่น หลวงปู่ชอบเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สำหรับการเกิดเป็นสัตว์นั้น หลวงปู่เล่าว่าท่านผ่านพ้นมาอย่างทุกข์ยากแสนเข็ญ อย่างเช่น เคยเกิดเป็นผีเสื้อ แล้วถูกค้างคาวไล่จับเอาไปกินที่ถ้ำผาดิน เคยเกิดเป็นฟานหรือเก้ง ไปแอบกินมะกอก กินยังไม่ทันอิ่มท้องให้สมอยาก ก็ถูกมนุษย์ไล่ยิง เขายิงอยู่ที่โคกมน ถูกที่ขา วิ่งหนีกระเซาะกระเซิงไปตายอยู่ที่บ้านม่วง เมื่อครั้งที่เกิดเป็นหมี ก็ได้ไปกินแตงช้าง หรือแตงร้านของชาวบ้าน ถูกเจ้าของเขาเอามีดไล่ฟัน ถูกที่หัวและหู เคราะห์ดีที่ไม่ถึงตาย แต่ก็บาดเจ็บมาก ต้องทนทุกข์ทรมานไปจนกระทั่งหายเอง เคยเกิดเป็นปลาอยู่ในสระ ปัจจุบันอยู่ที่สวนหลังบ้านของพลอากาศเอกพยง เย็นสุดใจ เคยเกิดเป็นไก่ มีความรักผูกพัน รักชอบนางแม่ไก่สาว จึงอธิษฐานให้ได้พบกันอีก ทำให้กลับมาเกิดเป็นไก่ซ้ำถึง7 ชาติ แม่ไก่ภรรยาเก่า วันหนึ่ง ระหว่างหลวงปู่กำลังวิเวกอยู่ที่เชียงใหม่ ตกกลางคืนท่านก็เข้าภาวนาตามปกติ ปรากฏภาพนิมิตมีแม่ไก่ตัวหนึ่งมาหาท่าน กิริยาอาการนั้นนอบน้อมอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่ง มาถึงก็ใช้ปีกจับต้องกายท่าน จูบท่าน ท่านก็ประหลาดใจ ที่สัตว์ตัวเมียแสดงกิริยาอันไม่สมควรต่อพระเช่นนั้น จึงได้ดุว่าเอา แต่แม่ไก่ตัวนั้นก็อ้างว่า เคยเกิดเป็นภรรยาของท่านมาถึง7 ชาติแล้ว ความผูกพันยังมีอยู่ ไม่อาจจะลืมเลือนได้ แม้จะรู้ว่าพระคุณเจ้าเป็นภิกษุสงฆ์ ไม่บังควรที่จะแสดงความอาวรณ์ผูกพันเช่นนี้ ตนมีกรรมต้องมาบังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต่ำต้อย น้อยวาสนา ก็ได้แต่นึกสมเพชตัวเองอยู่มาก อย่างไรก็ดี เมื่อพระคุณเจ้า ผู้เคยเป็นคู่ชีวิต มาอยู่ในถิ่นที่ใกล้ตัวเช่นนี้ ตนจึงอดใจไม่ได้ จึงมากราบขอส่วนบุญบารมี ในนิมิตนั้นปรากฏว่า หลวงปู่ได้เอ็ดอึงเอา ว่าเราเป็นคนเจ้าเป็นสัตว์ จะมาตู่ว่าเคยเป็นสามีภรรยากันได้อย่างไร เราไม่เชื่อเจ้า แม่ไก่ก็เถียงว่า ถ้าเช่นนั้นคอยดู พรุ่งนี้เช้าตอนที่ท่านออกไปบิณฑบาต ข้าน้อยจะไปจิกจีวรท่านให้ดู พอตอนเช้าหลวงปู่ก็ครองผ้าออกไปบิณฑบาตตามปกติ ท่านเล่าว่า ท่านไม่ได้นึกอะไรมาก ด้วยคิดว่าเป็นนิมิตเหลวไหล ไร้สาระ แต่เมื่อท่านเดินบิณฑบาตเข้าไปในหมู่บ้านยาง ที่ชื่อบ้านป่าพัว อำเภอจอมทอง ก็มีแม่ไก่ตัวเมียตัวหนึ่ง ตรงรี่เข้ามาจิกจีวรท่านอยู่ข้างหลัง หมู่เพื่อนที่ไปด้วยก็ตกใจ เพราะเป็นสัตว์ตัวเมีย เกรงว่าท่านจะอาบัติจึงช่วยกันไล่ แต่แม่ไก่ตัวนั้นก็ยังพยายามวิ่งเข้ามาอีก หลวงปู่เข้าที่พิจารณาซ้ำ ก็รู้ว่าแม่ไก่ตัวนั้น เคยเกิดเป็นภรรยาของท่านมา7 ชาติแล้วจริงๆ เป็นที่น่าเวทนาสงสารอย่างยิ่ง ที่นางกระทำไม่ดีไว้ ไม่มีศีล จึงต้องตกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นนี้ ท่านเล่าถึงชีวิตของการเป็นสัตว์ ว่าแสนลำเค็ญ อดอยากปากแห้ง มีความรู้สึกร้อน หนาว หิวกระหายเหมือนมนุษย์ แต่ก็บอกไม่ได้ พูดไม่ได้ ต้องเที่ยวซอกซอนอยู่ไปตามป่าตามเขา ตามประสาสัตว์ ฝนตกก็เปียก หนาวสั่น แดดออกก็ร้อน ไม่เกรียม อาศัยถ้ำ อาศัยร่มไม้ไปตามเพลง บางทีมาอยู่ใกล้หมู่บ้าน หิวกระหาย เห็นพืชผลที่ควรกินเป็นอาหารได้ พอจะจับใส่ปากใส่ท้องได้บ้าง ก็กลับกลายเป็นของที่เขาหวงห้าม มีเจ้าของต้องถูกเขาขับไสไล่ทำร้าย ชีวิตที่เวียนว่ายวนอยู่ในกองทุกข์ ตามอำนาจกรรมที่กระทำมานี้ แต่บางทีภพชาตินั้นก็ยืดยาวต่อไปด้วยอำนาจกิเลสตัณหา ยกตัวอย่างเช่น ตอนท่านเกิดเป็นไก่ ใจนึกปฏิพัทธ์รักใคร่นางแม่ไก่ ชื่นชอบอยู่ในภพชาติของตนที่เป็นไก่ ปรารถนาขอให้พบนางไก่อีก ก็ต้องวนเวียนกลับมาเกิดเป็นไก่อยู่เช่นนั้น หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้longboeng Channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ